หายไปที่แนมว่าท่อเรา ทำยาก
สูบน้ำ เอฟ ซี ทุกคน
รีวิวสินค้า
ไดโว ไม่ได้เปิดเผยยี่ห้อนะ เลียงสายก่อนดินู่นจาก จากไกลมา ใกล้ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ฮะ
ลองได้ไหม
สายมันยาวมันไม่แรง
สิบเมตร
มันก็ไหลแค่นั้นเลย
ลองสตาร์ทดูดิแรงไหม
ดู สตาร์ทก็แรงอ่ะไฟแรงอ่ะ เดี๋ยวแบตมันจะหมดก่อน ต้องสตาร์ทไว้
มันมันไม่หมดแรง อะไรไปเข้าก็
ความแรงมันก็แค่นี้เอง
ได้
เอาแค่นี้ก็ภูมิใจแล้ว
ห้าเมตรมันก็
สายมันยาว ต้นพริกจะตายแล้วเนี่ย แห้งแล้งมาก นั่นไง
เหยียบ
อะไรอยู่
ไม่เหนื่อย
อืม ถั่วถั่ว นี่ถั่ว ถั่วเพิ่งปลูกปลูกชุดแรกไม่ได้กิน มันหมันเป็นหมัน ถั่วเป็นหมันชุดแรก ปีที่แล้ว โอ้ปีนี้แหละ ช่วงสงกรานต์นั่นน่ะ เป็นหมันเพราะอะไรเนี่ยเนี่ยแสงไฟมัน สว่างตลอดเนี่ยแสงไฟเนี่ยแหละครับ มันสว่างตลอดเลย ถั่วมันไม่ได้นอน ก็เลย สาเหตุมันไม่ออกดอก ออกผล แต่น้ำมะเขือก็ได้กินอยู่ต่อมะเขือนั้นเนี่ย มะเขือก็ได้กินอยู่ แต่ถั่วไม่ได้กิน ลองอีกครั้งหนึ่ง ให้น้องเขาทดลองอีกรอบนี้ จะได้ผลไหมมีเครื่องสูบน้ำแล้ว มันไม่หนักเหมือนบัวรดน้ำน้องเนาะ ใช้แต่ สตาร์ทรถแล้วก็ติดเอาเลย แค่นี้แหละครับ เอฟ ซี ทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ตรง เอาหาห้าเมตรนะ แต่ยางมันแต่ยางใหญ่ด้วยมั้ง